วัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขคนนั่นละกินข้าวพี่น้องตำบักหุ่ง วันนี้ตำมะระกออุ้ยบ่มีปลาแดกเลยไปหาซื้อโหลดเด้อปลาแดกก็ได้เด้ออีสานพาสวบกับน้ำบักขามมาละ ลวกผัก ยอดผักบัวเนี่ย ก้านจอง เคยสแต็กไหม ก้านจองนะ ผักหนาม เคยสแต็กไหม ต้มมะเขือ เคยสแต็กไหม จับ แล้วก็จ้ำดองอีปูนะ แล้วก็คุย ส่วนมากผู้ดีเขาจะคุยกันหรอก แต่ว่ายอดผักบัวเนี่ยอร่อยมากเลยนะ อีปูแม่ไข่ เค็มปิดเลย ผักน้ำนี่หากินยากเลย ดูของอีปูดิ เค็มปิดเลย ก้านจองนี่หวานแห้งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก แซ่บ ที่พวกเธอเห็นเรากินทุกวันเนี่ย คือเราชอบอาหารพื้นบ้านไง ถ้าอยู่ฝรั่งเศสหรือเมืองนอกเราก็จะกินแบบปลาทูแคมหรือว่า สปาเกตตี้น้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอก แต่เราก็ดัดจริตเนาะ ดัดจริตกินไปไง มาที่ไทยเราก็ศึกษาอาหารอีสาน เราชอบ ไรซ์อีสาน แล้วเราก็หัดคุยด้วย ปกติจะใช้ช้อนใช่ไหม เราใช้ช้อนทองไง ปกติ อันนี้ handmade eating มันก็จะแบบ อร่อย ได้สุขภาพด้วยนะ สแต็กแล้วไม่อ้วนแน่เลย แน่นอน ถ้าแค่วดีอ่ะ กินอะไรก็อร่อยเราจะบอกให้ แต่ถ้าแค่วเป็นแมลงอ่ะ มันจะปวด กินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยหรอก มันจะเป็นอย่างๆ แค่แมลงเราก็เยอะเหมือนกัน นี่เห็นไหม แค่ว่อง ก่อนที่จะว่องมันก็ จะควยก่อน ควยแล้วก็หล่อนออกมา ก็จะกลายเป็นแค่ว่อง ก็ไม่รู้สินะหน้าตาดีอ่ะ นะ สำหรับใครที่ว่าเรานะกินจ๊อบจ๊อบจ๊บจ๊บนะ เราใช้ปากแดกข้าวนะไม่ใช่ใช้มารยาทกินข้าว เราใช้ปากกินฮะ มันก็จะดังแจ๊บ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 หน่อย กินแล้วกินให้แซ่บมันก็ต้องมีกระทบกันบ้างอ่ะ พวกทูเร็วเสีย ไม่ยิงอ่ะที่ถามอ่ะทำไมกินไม่อ้วนเลย ก็ดูเรากินสิมันมีไขมันที่ไหนล่ะ กินแต่ผักแต่หญ้า มันจะเป็นควายอยู่แล้วเนี่ย ตำส้มตำก็ไม่ได้กินทุกวันนะ อาทิตย์ละ 2-3 หน ถ้าคิดอยากก็จะกิน ถ้าไม่คิดอยากก็ไม่กิน มันจะไม่อร่อย ฝากไปด้วยนะปลาร้าน่ะ ซื้อให้หน่อย ทักไปเลยไลน์น่ะ @isan101 น่ะ เขารอขายอยู่ หรือว่าหาซื้อตามตลาดก็ได้นะ ของเขาอร่อย แต่ไม่ใช่นัมเบอร์วันหรอก ก็นัมเบอร์วันอยู่แหละ ในใจเรานะ ใจคุณอาจจะมีสองใจก็ได้ คนหลายใจ มนุษย์ขี้เหม็นไม่มีใจเดียวหรอก ขนาดเรายังหลายใจเลย ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์น่ะ มันไม่เคยพอหรอก ไม่ว่าจะเป็นล็อกคงคอย หรือหอยกิบกี้ก็แล้วแต่ไม่เคยพอหรอก ที่จะหยุดได้ก็คือตาย ตายแล้วก็เผาเป็นศพอันนั้นพอแน่นอน ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขกันนะเธอนะ ไม่ต้องจริงจังอะไรกับชีวิตมากมายหรอก อีห่า ด่าใครด่าตัวเอง <laughs> จริงจังกับชีวิตเยอะก็หาความสุขไม่ได้หรอก เอาอะไรมากมายใช่ปะ เห็นว่าเรากินข้าวจับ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  เวลาจะเซิงกันยังดังจับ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 เลย มันก็เป็นลิ้นกระทบปากอ่ะ ก็เหมือนเราคงคอยกระทบกับอันอิปิอ่ะ มันก็ดังจับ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  ลองดูสิ คืนนี้มันจะดังไหม <laughs> แค่นี้แหละ เราไม่อยากพูดเยอะ เราไม่ใช่คนพูดเยอะ เรื่องน้ำลาย ไปไผไปมัน แยก ขอบคุณเด้อ ซื้อปลาแดกนำเลยเด้อ โอ้ sorry ไอเอี่ยม ซ้ำนี่ล่ะ